ข่าววงในนะครับจากคนสนิทเจ้าของนะครับหรือตัวเจ้าของเองนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Inside News เนี่ยน่าเชื่อถือมากขนาดไหนนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับจากประสบการณ์ตรงเนาะสมาชิกหลายๆท่านลูกค้าหลายๆคนหรือแฟนเพจหลายๆคนนะครับเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของคนนี้เขาทำธุรกิจกับคนนั้นนะครับเขารู้จักกับผู้บริหารบริษัทนี้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ซื้อหุ้นตามนะครับหรือว่าเจ้าของเอาหุ้นมาแบ่งขายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจาก ได้ทำตาม Inside News เหล่านั้น ส่วนใหญ่แล้ว 90% ขาดทุนแล้วเจ๊งกันละนาวเจ๊งกันขนาดที่ว่า หุ้นตัวนั้นลงมาถึง 90% หรืออาจจะโดน suspend ไปเลยและก็ไม่มีปันผลด้วยนะครับโดยเรื่องทั้งหมดนี้นะครับมักจะเกิดขึ้นตอนที่หุ้นกำลังจะเข้า IPO ในตลาดหรือ IPO เข้ามาได้ระยะหนึ่งนะครับมันก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นหรือเกิด ข่าวเหล่านี้เกิดขึ้นมาเป็นปากต่อปากบอกแชร์กันมาในวงแคบๆก่อนนะเขาถึงเรียกว่าวงในนะครับแล้วค่อยออกมาวงกว้างมากขึ้นนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับ ตัวเจ้าของเองที่เป็นเจ้าของบริษัทตัวจริงนะที่เป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็จดทะเบียน IPO เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าคนทำธุรกิจส่วนใหญ่ แม้กับตัวเจ้าของเองนะ ไม่รู้หรือไม่ได้มีความเข้าใจกลไกของตลาดหุ้นหมายความว่าในตลาดของการลงทุนเรื่องของ capital gain เรื่องของราคาเรื่องของอะไรมากเท่าไหร่ว่ามันจะเป็นยังไงกับตัวบริษัทนะครับหลายคนคิดว่าเฮ้ยเจ้าของนี่แหละที่เป็นคนขายหุ้นทิ้งออกมาแต่ผมบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เจ้าของนะ เพราะในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีกฎหมายอยู่ครับมันมีกฎอยู่ว่าถ้าเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับที่เอาบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ในผมจำไม่ได้ว่าประมาณ3เดือนหรือ6เดือนแรกหรือกี่ไตรมาสเนี่ยเขาไม่สามารถทำการขายหุ้นที่เป็นชื่อเขา ออกมาได้ นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าบริษัทเนี้ยเจ้าของถืออยู่ 50% เลยนะครับแล้วมีครอบครัวมีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นอะไรอะไรที่ เป็นคนในบริษัทเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถขายหุ้นตัวเองออกมาได้ นะครับ เป็นกรรมการเป็นอะไรพวกนี้ไม่สามารถขายหุ้นตัวเองออกมาได้นะในระยะเวลาผมไม่แน่ใจอย่างที่บอกนะ3เดือน6เดือนหรือปีนึงหรืออะไรประมาณนี้ไม่สามารถขายออกมาได้นะครับคือถ้าเราสังเกตดูสัดส่วนของการถือหุ้นเขาก็จะไม่ได้ลดลงนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเพราะถ้าเจ้าของทำการขายหุ้นตัวเองออกมา มันจะมีผลกระทบต่อคะแนนโหวตนะหรือเสียงโหวตในการประชุมในแต่ละนัดแต่ละครั้งเนี่ยในการโหวตนโยบายต่างๆให้มันผ่านไปได้ด้วยดีเปอร์เซ็นต์หายลงไปครับ สิทธิ์เด็ดขาดของเขาก็จะน้อยลงเจ้าของที่มีธรรมาภิบาลแล้วตั้งใจจะทำธุรกิจจริงๆนะตั้งใจเอาบริษัทเข้ามาในตลาดแล้วตั้งใจทำธุรกิจจริงๆนะครับ เขาทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะมันส่งผลกระทบเขาไม่คุ้มหรอกครับกับการแลกแบบแค่ช่วงนี้แค่แบบกำไรจากการจดทะเบียน IPO อะนะแล้วก็จบไปเพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆไม่เกิดขึ้นแต่บริษัทเล็กๆอาจจะมี นะ ใครอาจจะตั้งใจเอาเข้าบริษัทเข้าตลาดมา ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสมัยก่อนมีบริษัท ในอดีตมี แต่ปัจจุบันถือว่าค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ แม้จะมีข่าวออกมาบ้างนะ แต่ผมก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆแล้วนะครับ แล้วคำถามคือว่าเวลาหุ้น IPO เนี่ย บางตัวหรือหลาย ๆ ตัวเนี่ยขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วก็ลงทิ้งลงมาเกิดจากอะไร ต้องบอกว่า ถ้าระยะเวลามันผ่านมาเป็นปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยเจ้าของมีสิทธิ์ขายได้ แต่นั่นหมายความว่าตัวเจ้าของเองครับหรือกรรมการบริหารต่างๆเนี่ยเขาจะทำการขายหุ้นเนี่ยเขาต้องทำการแจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าเขาจะทำการขายต้องรายงานนะไม่รายงานไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะเพราะฉะนั้นพอเขารายงานปุ๊บเราก็จะเห็นว่าคนเนี้ยขายหุ้นตัวเองออกมา ถ้ายิ่งมีรายชื่อว่าตัวเองขายหุ้นออกมา เจ้าของขายหุ้นออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ความน่าเชื่อถือหรือความเชื่อมั่นของบริษัทนั้นก็จะน้อยลงถูกไหมมันก็จะถูกดาวลงเรื่อยๆนะครับ แต่พวกเรารู้ไหมครับว่า หุ้นที่เราทำการเทรดหรือเราเข้าไปซื้อขายกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่หุ้นส่วนของเจ้าของนะ พอนึกภาพไหมในวง 100% เนี่ยนะครับอย่างเช่นใน 100% บริษัท A มีหุ้นอยู่ 100% เนี่ยเจ้าของอย่างเช่นเราเห็นว่าเขามีรายนามแบบครอบครัวเขาหรือตัวเขาเองหรือก็แล้วแต่ถืออยู่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเวลาเขา IPO เนี่ย บางทีเขาเอามาปล่อยขายในตลาดประมาณ 25% ประมาณ 30% เท่านั้นเอง แล้วไอ้ 70% เนี่ยคือผู้บริหารคือเจ้าของตัวจริงอ่ะถืออยู่ถือนิ่งๆเลย แล้วก็ทำธุรกิจไป แต่ส่วนที่เขาเอามา launch จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อ่ะแล้วปล่อยขายให้บุคคลทั่วไปมาลงทุนเนี่ย อาจจะมีอยู่แค่ 25-30% เท่านั้นเอง พอมีอยู่แค่ก้อนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไอ้เงินก้อนนี้แหละครับที่เกิดการซื้อขายหมุนเวียนกันอยู่ในตลาด เพราะเหตุผลอะไรเพราะเหตุผลเดิมก็คือตัวเจ้าของไม่ได้ทำการซื้อขายทุกๆวันหรอกเพราะถ้าเขาทำการขาย เขาต้องแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไม่มานั่งเทรดหรอกทีละ100หุ้นพันหุ้นอะไรเงี้ยเขาไม่ทำหรอกนึกออกไหมมันเสียเวลาเขาเอาเวลาไปทำธุรกิจดีกว่าเพราะถ้าเขาถือหุ้นเยอะธุรกิจเขาโตขึ้นได้เรื่อยๆเป็นไงครับ เขาได้ปันผลมากขึ้นเพราะเขาถือหุ้นอยู่เยอะมากไง 50-70% แบบเนี้ย2คือเหตุผลข้อที่2คือตัวเจ้าของตัวจริงอ่ะ เวลาเขาเอาบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับอย่างเช่นสมมติถ้ามัน PE 20 เท่า หมายความว่าต้นทุนเขาคือ1ก็ได้คือ1แต่ PE มา20หมายความว่าเขาโตขึ้น20เท่าสมมุติเขาเคยลงทุนในบริษัทนี้อยู่100ล้านบาท คูณ20ไปเลยครับมูลค่าวันนี้กลายเป็น 2,000 ล้านแต่ต้นทุนเขาอยู่แค่100เดียวอ่ะคำถามคือเขาจะขายทำไมในเมื่อฐานทุนเขาต่ำมาก นึกออกไหมแล้วเขามองว่าจากทุนเขา100ล้านถูกไหมจดทะเบียนเข้าตลาดกลายเป็น 2,000 ล้าน PE 20 เท่าถ้าจดทะเบียนมา PE ตลาดให้อยู่ที่30เท่ากลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น 3,000 ล้าน แต่เขามองว่าเฮ้ยบริษัทเขาเป็นหมื่นล้านได้ไง แต่ช่วงแรกมันอาจจะ drop ลงหน่อยนะอาจจะมีการเทรดการเก็งกำไรอะไรก็แล้วแต่แต่เขามองว่าสุดท้ายแล้วกิจการเขารายได้เขากำไรเขาโปรเจกต์เขามาสามารถขายได้ขยายไปได้หมื่นล้านได้ เขาไม่มีเหตุผลครับที่จะต้องทำการขายหุ้นตัวเองทิ้งออกมาเพราะเขามีต้นทุนอยู่แค่100 ล้าน เขาได้ปันผลมาปีนึงอาจจะได้เกินแล้วด้วยซ้ำ ถูกไหม1ปีปันผล เกินทุนที่เขามีแล้วเขาได้เท่ากับว่าเขาจดทะเบียนในตลาดเนี่ยการลงทุนนี้เขาฟรีแล้วบริษัทนี้เขาฟรีแล้วเขามีต้นทุนแล้วเขาชักทุนออกหมดละต่อไปคือรันกำไรอย่างเดียว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลครับที่เขาจะต้องขายหุ้นถ้าเขาตั้งใจทำธุรกิจนั้นจริงๆนะทีนี้มาว่ากันต่อครับว่าพอเหตุผล2ข้อนี้มันไม่ได้เป็นเจ้าของที่ขายราคาหุ้นที่ลงเกิดจากอะไรก็เกิดจากอาจจะเป็นกองทุนอาจจะเป็นนักลงทุน บุคคลแบบเป็นรายย่อยแบบเราเนี่ยแต่เป็นรายย่อยที่เป็นรายใหญ่นึกออกไหมมีเงินลงทุนเยอะหรือเซียนหุ้นหรืออะไรต่างๆที่เข้ามาเก็บหุ้นแล้วก็ทำการค่อยๆปล่อยหุ้นขายหุ้นทิ้งออกมาราคามันก็เลยร่วงลงนะครับมันอาจจะเป็นรายใหญ่ที่เป็นนักลงทุนรายย่อยอาจจะเป็นกองทุนอาจจะเป็นกองทุนประเทศไทยอาจจะเป็นกองทุนของต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับคนเหล่านี้ต่างหากที่ทำการขายหุ้นเราวนทำการซื้อขายกันอยู่นะครับอยู่แค่ 25-30% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคำถามคือว่า แล้วเราจะรู้เรื่องแบบนี้จากข่าววงในไหมจาก Inside News ไหม ไม่รู้หรอกครับ Inside News สำหรับผมถ้ามัน Inside จริงๆเขาไม่บอกเราหรอก อย่างเช่นสมมุติเราเป็นเจ้าของบริษัทอะเราจะบอกคนอื่นไหมว่าหุ้นเราจะขึ้นเราจะบอกคนอื่นไหมบริษัทเราจะดี เราจะบอกคู่แข่งเราไหมครับเราจะประกาศให้โลกรู้ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์แบบนี้แล้วมันจะขึ้นนะแล้วมันจะดีนะแล้วมันจะสำเร็จนะเราได้ดีลแล้วนะเราบอกไม่ได้ครับเหตุผลคืออะไรเพราะถ้าเราบอกคนอื่นไปแล้วคู่แข่งเรารู้ตัดราคาเราได้ตัดขาเราได้หาทาง มาแข่งกับ product เราได้ถูกไหมเราก็เสียเปรียบเพราะฉะนั้นเจ้าของตัวจริงรายใหญ่จริงๆที่เป็น insight ตัวจริง นะครับเขาไม่ออกมาบอกเราหรอกเพราะฉะนั้นไอสิ่งที่เรารู้หรือที่เราได้ยินมาว่ามันเป็นข่าววงในครับ ส่วนใหญ่แล้วหรือเกือบทั้งหมด 99% เลยก็ได้ เป็นสิ่งที่ เราไม่ควรเอามาเป็นปัจจัยในการวิเคราะห์หรือเอามาเป็นเหตุผลข้อหนึ่งในการวิเคราะห์ในการลงทุนเลยด้วยซ้ำ นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราไว้ก็คือว่า Inside News ข่าวจากโบรกเกอร์คำแนะนำจากโบรกเกอร์ จากเซียนหุ้นต่างๆหรือใครก็แล้วแต่ อย่าเชื่อมัน 100% ฟังได้ครับฟังแล้วเก็บไว้ฟังแล้วพักไว้นึกออกไหมฟังไม่ต้องเอาเข้าสมองครับพักไว้ก่อน แล้วเราเอาสิ่งที่เขาพูดเหล่านั้นน่ะไปลองทำการบ้านด้วยตัวเราเองไปเปิดกราฟดูซิไปเปิดงบการเงินดูซิ ลองดูด้วยตัวเองก่อนครับถ้ามันอันไหนมันจับใช่ก็แค่เอาตัวนั้นมาเป็นตัว confirm ว่าอ่ะโอเคมันพอ confirm กับสิ่งที่เรามีเหตุมีผลนึกออกไหมเพราะสิ่งเหล่านั้นมันคือความเห็นมันคือความเชื่อของแต่ละคนทั้งนั้นมันไม่ใช่หลักการเหตุและผลที่เราทำการบ้านด้วยตัวเราเองแต่วันนี้ถ้าเราดูงบการเงินแล้วเฮ้ยบริษัทนี้ไม่เห็นดีเลยแต่เขาบอกดีมากเลยเราบอกมันจะดีได้ยังไงขาดทุน5ปีติดแต่คนนั้นบอกดีเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆรายได้กระจุยกระจายแต่หนี้สินบริษัทนี้ที่เราเห็นกับตาเนี่ยเราเปิดงบดูเนี่ยมันยังมีเยอะอยู่เลยขาดทุน5ปีติดขาดทุนสะสมไม่จ่ายปันผลคำถามคือแล้วเงี้ยมันน่าลงทุนหรอแต่ไอ้ข่าวบอกไปไงครับน่าลงทุนมากเลยจะดีจะฟื้นกลับมาจนนี้แต่หนี้มันมีเป็นหมื่นล้านอย่างเงี้ย เราเห็นอยู่กับตาแต่ไอ้สิ่งเหล่านั้นเราได้แต่ฟังคนบอกมาด้วยไหมครับ ผมอยากแบ่งปันให้พวกเราว่า การลงทุนในตลาดหุ้น เราเชื่อในหลักการของเราเองดีกว่า เราฟังคนอื่นพูดได้แต่ฟังแล้วพักไว้ เรามาทำการบ้านของเราเอง เอารายชื่อหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ของสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี สิ่งที่คนอื่นบอกว่าไม่ดี มาทำการบ้านด้วยตัวเราเอง แล้วเราจะแยกออกครับว่าหุ้นตัวไหนดีจริงแบบที่เขาว่า หุ้นตัวไหนไม่ดีจริงแบบที่เขาว่า หรือจริงๆแล้วหุ้นที่เขาบอกว่าไม่ดี มันอาจจะเป็นขุมทรัพย์ให้เราเข้าไปลงทุนก็ได้ แล้วหุ้นที่เขาบอกว่าดีนักดีหนา ถ้าเราถืออยู่อาจจะเป็นสัญญาณในการให้เราขายทิ้งก็ได้ หรือถ้าเราไม่ได้ถืออยู่อาจจะเป็นสัญญาณบอกเราว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เราอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งมันเลย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะ เชื่อตัวเองดีที่สุด อย่าเชื่อแค่คำเขาเล่าว่า หรือวงในบอกว่าคนสนิทบอกว่าเจ้าของบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะเขาไม่ได้รู้ดีไปมากกว่าเราหรอกครับ เจ้าของหรือคนวงในรู้เรื่องการทำธุรกิจครับ แต่เขาไม่เข้าใจหรอกครับว่ากลไกตลาดของการขึ้นลงของราคาหุ้นมันไม่อยู่ที่เขานะ มันอยู่ที่ไอ้ 30% ที่มันทำการซื้อขายรายใหญ่ใน 30% นี้ต่างหาก มันไม่ใช่รายใหญ่ใน 100% นึกออกไหมครับ เพราะถ้ารายใหญ่ใน 100% ทำการขาย เดี๋ยวไอ้ 30% เนี้ยมันลงเอง แต่นั่นหมายความว่าบริษัทนั้นอาจจะแบบมีแววว่าจะปิดกิจการไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นรายใหญ่ตัวจริงที่รักบริษัทตัวเองจริงๆ เจ้าของตัวจริงๆ เขาไม่อยากขายหุ้นของเขาออกมาหรอกครับ เขาอยากถือมันไว้ให้มากที่สุด เพราะปันผลที่เขาจะได้ไปอีก 10 20 ปี 30 ปีข้างหน้า มันมากกว่ากำไรตรงเนี้ยเยอะนักนะครับ ก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับ เผื่อเป็นไอเดีย เผื่อเป็นคำแนะนำให้กับพวกเราได้นะครับ เผื่อใครเคยได้ยินสิ่งเหล่านี้มาแชร์กันได้ เจอยังไงกันก็มาเล่าให้สู่กันฟังกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วย สวัสดีครับ